มาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮาสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งในการเฮ็ดเมนูอาหารนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานของเฮาก็ได้เฮ็ดเมนูก้อยเป็ดนะครับ ดำเนินรายการโดยนะครับ เชฟแยง เฟซบุ๊ก กฤษกร อินวังสุข เป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ เอานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เฮาก็จะได้นำเนื้อเป็ดนะครับ เป็นพวกเครื่องในที่เฮาซอยไว้นะครับ เอาลงมาผัดให้มันสุก ปรุงด้วยกระเทียมนะครับ เพื่อสิให้มีกลิ่นหอม ใส่กระเทียมนำนะครับ พอสุกแล้ว เอาไปตักใส่ถ้วยไว้หรือใส่ถาดนะครับ เพื่อที่จะรอให้มันเย็น จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ปรุงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะได้เริ่มปรุงนะครับ จะได้นำหมากพริกนะครับผม หมากพริก เชฟแยงเพิ่นก็จะใส่อยู่ประมาณ 2 ช้อนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ 2 ช้อน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็จะประมาณนี่ ข้าวคั่วหรือข้าวไหม้นะครับ คนๆ ให้เข้ากัน จากนั้นนะครับ ก็ยังบ่ได้ชิม เราก็จะปรุงนะครับ ปรุงอีก ก็อาจจะมีใส่ปลาแดกปลาร้าจักหน่อยนะครับ ปลาร้าต้มสุกนะครับ ใส่ผงนัวนำจักหน่อยเด้อนะครับ บักนาวเพื่อสิให้ตัดเป็นรสส้ม บักนาวก็จะใส่ประมาณ 3 เปียงนะครับ จากนั้นเชฟเพิ่นก็จะคนให้เข้ากัน ถ้าเราปรุงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผัก ผักที่เราซอยไว้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการทำนะครับ ก็บาดนี้เราก็จะได้มาตักใส่ถ้วยใส่จานไปรับประทานนะครับ มาเบิ่งนะครับ หน้าตาเป็นตาน่ากินบ่ครับผม เอาครับ สุดท้ายครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเฮานะครับ ให้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ